สวัสดีครับมันอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวนะครับ เป็นตัวของน้องโทวะนะครับ ก็เป็นสาวแกร่งนะครับ ก็จะเป็นตัวที่น่าจะใช้เวลาตัวนี้ก็น่าจะอาจจะประมาณ สอง ปีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็นธาตุน้ำนะครับ สายพลังที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็จุดเด่นที่ตอนมาใหม่นะครับ ก็น้องก็จะเป็นตัวที่กระโดดนะครับ ไปยังกองทัพศัตรูแล้วก็มีโอกาสนะครับลอยตีป้อมศัตรูได้นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่เด็ดของน้องเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถือว่าดีมากๆนะครับ mechanic การใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าได้นะครับ ค่าแร่ต่างๆ ได้หมดนะครับ เลือดเยอะดีนะครับ ก็มาดูที่ skill แรกนะครับ เป็นการนะครับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะครับ เป็นการกระโดดนะครับ กระโดดยกเลิกอมตะนะครับทำ damage สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูสงัก แล้วก็ลดอัตราการต้านทักษะของศัตรูนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ สิบ วินะครับ ถ้าโดนเกียร์มีเกียร์โดนโดดเข้าไปนะครับ ติดพอดีก็ถือว่าอันตรายมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ skill ที่สองนะครับเป็น barrier แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้ามีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็อาจจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น collabo นะครับจะเป็นยาชาฮิเมะนะครับ เป็นลูกของเชซุมารุนะครับ อันนี้ก็ถือว่า meta ยังไม่มานะครับสำหรับเพิ่มแร่ขั้นสองนะครับ ก็อยากจะเอาไปลองทำ combo ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยไหวนะครับสำหรับตัวแบบนี้นะครับ แต่ว่าเผื่ออนาคตนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลองทำ combo ดูนะครับ มีเกียร์ดีๆ มีของดีๆ ก็มีตัวมาใหม่นะครับ อันนี้ก็มี สามสี่ ตัวนะครับ แต่ว่า combo แร่ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็น้องเก่านะครับ ยังไม่สามารถทำเข้าดาวได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบ skill กันนะครับ ทดสอบดู skill น้องนะครับ แล้วก็อาจจะให้ดูใน พี วี พี หน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะหนักหน่อยนะครับ แต่ผมทำได้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ก็ต้องทำทุกอย่างดูนะครับอ่าดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ buff นะครับ ชุบไปนะครับ โดดชะงักนะครับ ไม่ได้โดดไกลมากนะครับ นี่ครับดูนะครับ คือตัวน้องตัวเดียวนะครับ ก็ถึกทนมากนะครับนี่ครับ กระโดดไปยังกองทัพศัตรูนะครับ ก็เป็นตัวเก่านะครับนี่ครับ ถ้ามีพักพ่วงนะครับ ก็จะบัฟนะครับดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ถ้าปล่อยมาตรงๆนะครับ ก็อาจจะไม่ buff หน้าป้อมนะครับนี่ครับ มี buff หน้าป้อมนะครับอ่าน่าจะปกตินะครับ ขอดูใหม่นะครับ buff หน้าป้อมนะครับ ทีแรก mechanic มันออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้า buff หน้าป้อมได้นะครับนี่ครับ buff หน้าป้อมนะครับ อ่าดูความเร็วสองเท่าแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ มี damage มีอะไรเยอะนะครับ แต่ จุดเด่นก็คือการตีป้อมศัตรูนั่นแหละครับอ่า อาจจะดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองด่านที่มันแข็งๆกว่านี้นะครับ คือน้องเป็นตัวที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวจะลอง พี วี พี ให้ดูด้วยนะครับ ก็จะมาประมาณนี้ดูนะครับ มีอมตะโดดไปนะครับ นี่ครับศัตรูติดนะครับ นี่ครับ ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูได้นะครับ นี่ไม่ใช่ลดอัตราการใส่น่าจะใช่นะครับจำไม่ค่อยได้นี่ครับ โดนเข้าไปนะครับ โดนเข้าไปนะครับ โดดได้นะครับ โดดเรื่อยๆ ถ้ามีตัวรี skill ก็จะดีมากๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ โดดไม่ค่อยเหมือนเอเลนนะครับ เดี๋ยว ลองทดสอบนะครับ เดี๋ยวเอาเอเลนมาดูนะครับ เอามา ยืนแถวนี้ดูนะครับอ่าขอเป็นคุณเอเลนนะครับ เอเลนเจเกอร์นะครับธาตุไม้พลังไม้นะครับ น่าจะประมาณนี้ดูนะครับ ดูนะครับเอเลนก็จะ buff หน้าป้อมแบบนี้นะครับ ก็ดูนะครับจังหวะกระโดดนะครับนี่ครับ ระยะที่จะกระโดดนะครับไม่กระโดด กระโดดสิ ขอคู่ใหม่นะครับอ่า นี่ครับโดดก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าดูเอเลนนะครับกระโดดไหม ไม่มีอัตราการใช้ skill ให้เอเลนนะครับมันก็ โดดน้อยไปหน่อยนะครับเอเลนผมเอาเกียร์เอเลนออกนะครับมาให้ โทวะพอดีนะครับ โดดได้ไหม นี่นะครับ ระยะของเอเลนนะครับจะ โดดค่อนข้างไกลกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตี พี วี พี นะครับ เอเลนใช้ไม่ได้นะครับอ่าก็จะเป็น ทีมแรกนะครับก็ต้องเก้าดาวหนักๆหน่อย เอาไปประมาณนี้นะครับ ผมก็ แค่ช่วงนี้มันจะยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพิ่มระยะโจมตี เพิ่มความเร็วด้วย อันนี้ก็ใส่เพิ่มเพิ่มไปหน่อย ต้องการอะไรอีกไหม เอาแบบปวนๆหน่อย จะได้ตี พี วี พี สนุกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้โดนตึงนะครับแต่ว่า นี่ครับ ขอดูทีมแรกนะครับ มันมีข้อดีก็ถ้าติดแร่ หนึ่งพัน นะครับก็จะหนักนะครับ อ่าดูนะครับ นะครับเอาละครับบัฟนะครับบัฟดีนะครับ ชนะง่ายไปหน่อยเลย วิ่งมาหน่อยสิ นี่นะครับวิ่งมานะครับบัฟตรงนี้ด้วยอ่า skill ออกดีนะครับอ่า buff หน้าป้อมแล้วก็มา buff ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับโดนเอเลนโดดเหยียบไปไม่เป็นไรนะครับ โดด การกระโดดไม่ไม่ค่อย ระยะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแพ้ ต้องเติมตัวหน่อย เหมือนน้องขยับมานะครับนี่ครับนี่ครับขยับมานะครับโดดได้นะครับนี่ครับ โดดมากันได้นะครับแต่นี่ครับ รับ damage ได้ ระยะหนึ่งนะครับ ถือว่าน้องพอยืนได้นะครับแต่ว่า ระดับคู่ต่อสู้นะครับนี่ครับ ระยะตรงนี้นะครับตู้สล็อตบังไปนะครับ ต้องปล่อยทีมหนึ่งมา คอยช่วยหน่อยนะครับอ่าเพิ่มความเร็วนะครับ อาจจะ ต้องการจบนะครับ ก็อันตรายไปหน่อยนะครับคือการเอามารีวิวแบบนี้มัน มันก็แพ้ได้นะครับ นี่ครับตัวอีกฝั่งก็จะน่ากลัวไปหน่อยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ขอตี คนอื่นหน่อยนะครับอ่า คนที่เลเวลน้อยๆหน่อย หกเจ็ดสิบยังไงก็ ไม่น่ามีอะไรสู้ได้นะครับประมาณนี้ผมเก็บได้หมดนะครับ ตีเพื่อนเล่นหน่อย ก็อยากจะดูนะครับว่าเวลาตัวมัน ยืนมันจะเป็นยังไงนะครับอ่า นี่นะครับอ่าอ่า โดดมามันก็อันตราย ผมก็ต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับอ่า ออกมาหน่อย นี่นะครับ เขามีตัวนะครับผมก็จำเป็นนะครับแต่ว่านี่ครับโทวะยืนนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับโดดโดดไม่ไม่เหมือนเอเลนนะครับ ระยะการกระโดดไม่เท่าเอเลนนะครับดูดูจากการกระโดดอ่า เขาปล่อยตัวมาหน่อยนะครับโทวะก็ ปล่อยตัวไม่เร็วนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเกียร์ที่ปล่อยตัวให้นะครับ นี่นะครับ ยืนแถวหน้าได้สบายๆนะครับอ่าอ่ายืน เยอะไปแล้วนะครับอ่า ยืนได้นะครับนี่ครับ แป๊บเดียวนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับกระโดดกระโดดเรื่อยๆนะครับ อ่าเอเลนมา ได้นะครับตัวมันใช้งานได้นะครับแต่ว่า เป็นตัวเก่านะครับ การใช้งานก็อาจจะต่างๆไปหน่อยนะครับ แต่ผมจะ เดี๋ยวจะเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะ เอามาไปใส่เป็นทีมป้องกันดูนะครับก็จะใส่โทวะนะครับเซซึนะแล้วก็บากินะครับ ใส่สามตัวดูนะครับอยากจะรู้ว่า เพิ่มแร่ขั้นสองมันจะติดดีไหมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิวโทวะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ